สำหรับคนธรรมดามันเปรียบได้กับสมบัติมหาศาลแม้แต่เหล่าตระกูลน้อยใหญ่นับไม่ถ้วนภายในแดนเทพจงโจต่างก็อิจฉาเหล่าผู้เชี่ยวชาญจอมเทพต่างถวิลหามันอย่างบ้าคลั่งการได้รับสืบทอดจากจักรพรรดิจู เซียนต่างจากการได้รับสืบทอดจากผู้อื่นจักรพรรดิโบราณไร้ที่เปรียบเช่นนี้น่ากลัวขนาดไหนการที่สามารถได้รับมรดกของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่นั้นเทียบเท่ากับการถือกำเนิดจักรพรรดิจูเซียนคนที่สองยิ่งไปกว่านั้นในโลกเทวะตอนนี้ผู้เชี่ยวชาญจักรพรรดิเทพมีอยู่อย่างเบาบางมากและอาจถือได้ว่าไม่มีตัวตนอยู่จริงบนโลกการที่สามารถได้รับมรดกของจักรพรรดิจูเซียนมันเทียบเท่ากับได้รับสมบัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเจ้ารู้ไหมว่าข้าให้ความสำคัญกับเจ้าตรงไหนจักรพรรดิจูเซียนเอ่ยถาม เสวียเหลียงใจกระบี่เสวียเหลียงกล่าวตอบอย่างจริงจังใช่แล้วเป็นที่ใจกระบี่ของเจ้าแต่ใจกระบี่ของเจ้าแข็งแกร่งเพียงพอแต่อำมหิตไม่มากพอถ้าหากเจ้าต้องการสังหารเหล่าเซียนในอดีตเจ้าจะต้องไร้ที่เปรียบใจกระบี่ต้องมั่นคงดุจขุนเขาสังหารเข่นฆ่านับไม่ถ้วนกระบี่ของข้าไม่มีใครหยุดยั้งได้ไม่มีใครสั่นคลอนมันได้เจ็ดแห่งกระบี่ที่แท้จริงกำเนิดจากใจของเจ้าเจ็ดกระบี่เจ้าอยู่ที่นี่แล้วใจกระบี่เจ้าก็อยู่ที่นี่นั่นคือสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดนับจากนี้ไปเจ้าคือผู้สืบทอดของข้าจักรพรรดิจูเซียนผู้นี้จักรพรรดิจูเซียนกล่าวออกมาจากใจในเวลานี้แผ่นหลังของเขาค่อยๆหันมาอย่างช้าๆคิ้วดุจจะคมดาบไอสังหารที่แผ่ออกมาจากร่างเขากำลังนั่งไขว่ห้างในมือถือดาบสั้นเล่มหนึ่งกลิ่นอายโบราณทำให้ผู้คนรู้สึกหายใจไม่ออกตอนที่3037มีร่องลึกในอกฟ้าดินสั่นคลอนในลมหายใจเดียวสมกับที่เป็นจักรพรรดิโบราณเจียงเฉินยกย่องจากใจจริงดาบจูเซียนหักไปแล้วมรดกของข้าทั้งหมดมีเพียงดาบจูเซียนที่เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งครั้งนี้ข้าจะชี้นำเจ้าและเปิดเส้นทางสู่จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ดาบจูเซียนที่เหลืออยู่ครึ่งเดียวได้ปรากฏในมือของเสวียเหลียงอย่างเงียบๆวิถีแห่งจูเซียนคือเต๋าที่เจ้าต้องฝึกฝนในอนาคตอย่างไรก็ตามความลึกซึ้งของเต๋าไม่ใช่สิ่งที่ตัวเจ้าตอนนี้สามารถทำความเข้าใจได้ในอนาคตเมื่อเจ้าทะลวงขอบเขตจักรพรรดิเทพเจ้าจะสามารถเข้าใจถึงพลังที่แท้จริงของเต๋าจูเซียนของข้าผู้สังหารผู้ฝึกตนในยุคศูนย์โบราณทั้งหมดและกลายเป็นเทพเซียนเพียงหนึ่งเดียวนี่แหละคือเต๋าจูเซียนเสียงอันเคร่งขรึมของจักรพรรดิจูเซียนทำให้เสวียเหลียงมีท่าทางจริงจังมรดกของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ที่แม้แต่เจียงเฉินก็ไม่สามารถรับมันได้เขากลับได้มันมาหัวใจของเสวียเหลียงเต็มไปด้วยหุบเหวนับไม่ถ้วนดูเหมือนเขาจะเหนือกว่าเจียงเฉินวันเวลาที่เขาจะได้ต่อสู้กับเจียงเฉินก็คงอยู่อีกไม่ไกลในใจเสวียเหลียงไม่ได้รู้สึกยินดีหรือเศร้าโศกมรดกจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ไม่ใช่ใครจะได้รับเลือกถ้าหากไม่มีคุณสมบัติแม้ว่ามรดกจะต้องถูกทำลายจักรพรรดิจูเซียนผู้ยิ่งใหญ่ก็ไม่มีทางส่งต่อมันให้กับเขามิเช่นนั้นมันจะเป็นการเสื่อมเสียเกียรติของจักรพรรดิจูเซียนเสวียเหลียงครุ่นคิดอยู่เงียบๆเจ็ดแห่งกระบี่ของเขาหลังจากได้รับมรดกของจักรพรรดิจูเซียนมันได้ยกระดับขึ้นไปอีกระดับเจ้าหนูในเมื่อเจ้าฝึกฝนเพลงดาบเดียวดายของข้าและพวกเราเองก็ยังมาจากโลกเดียวกันข้าจะมอบของขวัญให้แก่เจ้าเต๋าของเจ้ายังเป็นเพียงเต๋าขั้นต้นและข้าจะมอบร่องรอยเต๋าอันยิ่งใหญ่ช่วยเจ้าทะลวงขอบเขตเทวเทพส่วนเจ้าจะสามารถเข้าใจแก่นแท้แห่งเต๋าได้หรือไม่ทั้งหมดขึ้นอยู่กับวาสนาของเจ้า ขอบคุณผู้อาวุโสม่านตาเจียงเฉินหดเล็กลงและเขาพยักหน้าเงียบๆดวงตาเขาเต็มไปด้วยความขอบคุณแสงสีขาวแผ่ออกมาจากด้านบนศีรษะของจักรพรรดิจูเซียนและหมอกหนาก็ได้ลอยตรงไปที่เจียงเฉินเจียงเฉินหลับตาลงดวงตาปิดสนิทและนั่งขัดสมาธิเจียงเฉินทำการปรับลมหายใจและนั่งสมาธิและในเวลานี้เองเขาก็ได้เข้าสู่ห้วงการฝึกตนเจียงเฉินทำจิตใจของเขาให้สงบลงและร่างกายเขาเข้าสู่ไร้ตัวตนความเงียบสงบและการตัดขาดจากฟ้าดินทำให้ร่างกายและจิตใจเจียงเฉินรวมอยู่ในตันเถียนเต๋าของเขาคือเต๋าพิชิตสวรรค์ยืนหยัดเหนือฟ้าก้าวเหนือทุกสรรพสิ่งมีเพียงการเดินเส้นทางพิชิตสวรรค์ถึงจะสำเร็จเต๋าพิชิตสวรรค์ได้เจียงเฉินทำใจของเขาให้กระจ่างวิญญาณเขาเข้าสู่เต๋าขณะที่เขาคิดเช่นนี้พลังเต๋าก็ได้เอ่อล้นพุ่งทะยานขึ้นสู่ฟ้ามุ่งตรงขึ้นสู่ก้าวสวรรค์นี่มันหลานหลัวและคนอื่นๆทั้งหมดต่างมองเจียงเฉินอยู่เงียบๆเพราะร่างกายของเขาได้มีพลังปราณที่ทรงพลังอย่างมากปะทุออกมามันเหมือนกับมังกรสวรรค์พุ่งทะยานขึ้นสู่ฟากฟ้าและทะยานสู่ก้าวสวรรค์มีมังกรอีกนับหมื่นส่งเสียงคำรามดังกึกก้อง